วันหนึ่งได้มีบ้านหลังหนึ่ง เขาได้มีผู้ชายและผู้หญิงสองคน อยู่ด้วยกัน ผู้ชายคนนี้นั้นมีจิตใจดีงามและนิสัยขี้เล่น แต่ส่วนใหญ่ เขาจะชอบดูรายการโรแมนติก ว้าว รายการโรแมนติกนี่สนุกจริงๆ สนุกกว่ารายการตลกอีก ฉันก็ชอบเหมือนกัน ชายหนุ่มผู้นี้นั้นถึงจะเป็นชายหนุ่มรื่นเริง แต่เพราะชอบกินเค็มเยอะ จึงใกล้ที่จะเป็นโรคไต เขาจึงต้องไปฉี่ค่อนข้างบ่อย เลยทีเดียว แถมเขาผู้นี้น่ะ ไม่อ้วน เพราะออกกำลังกายเยอะ ถึงจะกินเยอะเท่าไหร่ กินอุดแน่นเท่าไหร่ เขาก็ไม่เป็นไร และเขานี้ไม่ใช่คนสกปรก แต่เป็นคนที่สะอาดมาก ล้างมือ ตอนที่ ฉี่หรือทำอะไรเกี่ยวกับอุจจาระเสร็จหมดทุกครั้ง จากนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนตะกละมุมมาม แต่ไม่อ้วน เขาจึงกินได้เท่าไหร่ก็กินไป เขาจึงทานอาหารแสนง่ายนั่นก็คือไก่นักเก็ต ซึ่งทุกคน ที่เป็นคนอังกฤษหรือคนเกาหลีก็ชอบกินมันมากๆ หลังจากนั้นเขาก็รอประมาณห้านาที ไมโครเวฟก็จะเริ่มทำงาน อ่า ไมโครเวฟตอนนี้อาหารสุกหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผู้ชายคนนี้ก็เดินไปกินอย่างอร่อยอร่อยกับเมียของเขา กินข้าวไปด้วย ดูรายการโรแมนติกไปด้วยดีกว่า หรือว่าเธออยากดูช่องรายการตลก ไม่เป็นไร ฉันอยากดูโรแมนติกนี่แหละ อ้าว ฉันไม่ชอบดูหรอก ฉันอยากดูตลก ได้ได้เดี๋ยวฉันเปิดให้ ว้า สนุกสุดไปเลย อะไรวะเด จากนั้นเขาทั้งสองคนเมื่อดูกันอย่างอิ่มเอมแล้ว ก็ รู้สึกอินไปกับรายการตลกและผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ ที่แบบ เป็นเด็กพิเศษเพราะว่าตอนเด็กเขาเคยเป็นเด็กพิเศษมาก่อน ด้วยแล้วแถมผู้ชายก็เป็นเด็กพิเศษเลยบ้าคลั่งไปกับเจ้าตัวทีวี เขาจึงทำกระทำ เรื่องชั่วร้ายขึ้นมา โดยการที่เขาเดินมาหาผู้หญิง แล้วก็ทำเรื่องชั่วร้ายทันทีโดยการที่ยิงปืน แต่ผู้หญิงนั้น กลัวแต่ก็ไม่เป็นไร และพอไม่เป็นไรเสร็จปุ๊บผู้ชายยิงปั้งผู้หญิงตายเลย ผู้หญิงยิงปั้งเฮ้ยผู้ชายยิงปั้งผู้หญิงตายเลยผู้ชายยิงปั้งผู้หญิงตายเลยจนผู้หญิงนั้นนอนสลบไป จากนั้นโยมทูตก็เลยมาหาผู้หญิงและกำลังเก็บศพผู้หญิงคนนั้นไป ตอนนี้โยมทูตกำลังอ่านบัญชีหนังหมาของผู้หญิงอยู่ เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ทำอะไรชั่วมาบ้างเนี่ย ทั้งกินยาสลบ ทำตายแกล้งตายทำอะไรแย่ๆอีกแล้วผู้หญิงคนนี้นั้นต้องถูกลงโทษคอยดู โอ้ยเกิดเรื่องแย่ๆอีกแล้วไม่ชอบเลยไปนอนดีกว่า ปล่อยให้โยมทูตทำเก็บศพไปเลย จากนั้นโยมทูตก็ได้เก็บศพผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ใน ไหไหหนึ่ง จากนั้นผู้หญิงนั้นได้โกรธแค้นที่ผู้ชายทำ กิริยาไร้มารยาทกับผู้หญิงคนนั้นมาก ผู้หญิงคนนั้น จึงพยายามที่จะปลดปล่อยวิญญาณกลับสู่ภพภูมิเดิม แล้วทุกวิญญาณก็จะกลับมาที่โลกมนุษย์ ผู้หญิงคนนั้น มีพลังเยอะมากเพราะได้กลายเป็นร่างจิตอันแสนชั่วร้ายแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเลยสามารถที่จะปลดปล่อยวิญญาณทำอะไรก็ได้ <laughs> จากนั้นผู้ชายก็ได้นั่งสมาธิ และได้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้น ทำเรื่องชั่วร้าย เฮ้ยทำเรื่องชั่วร้ายอีกแล้วข้าไม่ชอบจากนั้นผู้หญิงคนนั้นจึงได้อาถรรพ์ ปลดปล่อยวิญญาณออกมา จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณออกมา แล้วผู้ชายก็ได้คุยกับยมทูตว่ามันจะเป็นไรไหมยมทูตจึงบอกว่า มันไม่เป็นไรหรอก จากนั้นผู้ชายก็ได้สนุกพอคิดว่า แค่วิญญาณออกไปมันไม่น่าจะเป็นไรแต่เขาก็เศร้าใจเพราะจะได้เก็บกวาด เลือด พวกนี้เพราะว่าเขานั้นเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบเก็บกวาดไปไหนเท่าไหร่ เขาก็เลยได้อยู่คนเดียวอย่างตลอดไปและ ก็ต้องถูพื้นไปเรื่อยๆและนี่ ก็จบบริบูรณ์กับเรื่อง ผู้ชาย ผู้ชายแสนแย่ยอดแสนแย่ยอดนะครับ โอเคบ๊ายบาย